ท่านบอกภิกษุทั้งหลายนิทานสัมภวะแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่าความมีประมาณต่างๆของกรรม นิทานสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ โทษทีนิทานสัมภวะคือเหตุเกิด เหตุเกิดของกรรมก็คือผัสสะ กรรมคือการกระทำเนี่ยเหตุเกิดของมันการกระทำคือการกระทำของใครการกระทำของจิต จิตที่เข้าไปรับรู้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยคือเรียกว่าจิตมีการทำกรรมละ มีการกระทำเกิดขึ้นจิตมีการมาการไป นะเรียกว่าจิตมีการกระทำ นะขณะที่จิตมีการเกิดการดับอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ตามนั้นเรียกว่าจิตมีการกระทำ มีการเคลื่อนไหวมีการเกิดการดับ ท่านบอกภิกษุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลาย นี่คือความมีประมาณต่างๆของกรรม คือผลของการกระทำที่ทำแล้วเนี่ยจะทำให้เราเข้าไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกมี ต่อไปสิ่งที่ควรรู้ ท่านบอกภิกษุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรม ทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือวิบากในทิฏฐธรรม คือในทันทีทันใดผลในทันทีทันใด วิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาถัดมา วิบากในอปรปริยายะคือในเวลาถัดมาอีก ก็จะมีสามระดับให้ผลในทันทีให้ผลในเวลาถัดมาและให้ผลในเวลาถัดมาอีก ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย เพราะนั้นเวลาเราทำกรรมแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมยังไม่ให้ผลเลยเพราะมันอาจจะเป็นกรรมที่ให้ผลในเวลาถัดไปก็ได้